มันอะไรมาค้ำหัว
ฮะ ระวัง ตายตายเหี้ยโอ้ย
ปาก่อนปาก่อน ตอนนี้เขาไม่เอายิงแล้วนะเขาปาอย่างเดียวนะ
เออ ไปภารกิจผ่านมันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเวน
โคตรเลย
เล็งน้ำกล้องหน่อยก็ดีนะจ๊ะ โอ้ มึงถ่ายไหมเดี๋ยวกูเล่นเอง
ไม่เป็นไร มือไกลเย็นว่ะ
โอ
คน้แม่นนะฮะ
เหี้ย แม่งใช้อาร์คไอ้ควาย
มันโหดว่ะ
ขอกอหัวหน่อยกัน
เฮ้ยมันไม่ถนัดละ
ไม่เป็นไร กล้องกู2 ล้านพิกเซลเว้ยชัด ชัดเจ๋วเลย สัวตัวปิวอ่ะ ปาระเบิดเลย
บอระเบิดหมด
โอ้ยระเบิดหมดแล้วมึงไปถึงฐานเนี่ยนะ
มันดี
เฮ้ยเปิดกูขอหูฟังหน่อยนะเว้ยกูลืมเลย มีเสียงไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินหรอ เฮ้ยขอให้ได้สองตัวน่ะเรียบร้อยอุ้ยสามตัว
ไม่มี
ล่าสามตัวเสร็จเลยอ่ะ โหล่า สามตัวเสร็จเลยอ่ะ
มึงไม่ต้องเอาหูฟังแล้วด้วย
ทำไม
ถ่ายคลิปมันมีไม่มีเสียงมันจะเอาตรงเหี้ยเลย
เปิดเพลงหลากหลายแนว แล้วก็เคยถามอยู่ แต่ก่อนผมก็ฟัง CO2 Radio เหมือนกัน
นี้ได้แล้ว ร้อนเต็มที่เครื่องร้อนเครื่องร้อน
เป็นสมาชิกใหม่ๆแรกๆเลย ไม่ได้เป็นดีเจตอนนั้นมาฟังอย่างเดียว
เครื่องร้อนเครื่องร้อนแล้ว
วางด้วยอาร์คอยู่ด้านบนหัวมึงอ่ะ
นี่ตรงว่า มีดีเจพูดนี่แหละ
นั่นน่ะเขาเห็นมันอยู่ใส่เบเล่แดง
ไม่ใช่แค่รันเพลงอย่างเดียว
อย่าไปเดี๋ยวตาย
รันเพลงอย่างเดียว
เก่งโคตร
กูถ่ายคลิปอยู่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขายหน้าเขา
ขายตั้งแต่ตอนอาร์โดนอาร์
เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยปืนเอ็มแค่โอ้ยเหี้ยอะไรรูๆมาแล้วด้านล่างโอ้ย
อาร์ ไม่เป็นไรครับ
เจอ MP7 สอยเนี่ย
แต่ CO2 Radio ครับ
อันนี้ผมขอเล่นเป็นคะแนนวอร์มมือ
ต้องการสร้าง จุดที่แตกต่าง
ยิงไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วง
ให้มีดีเจพูด อันนะ
เรียบเรียบ
มึงเปลี่ยนเพลงได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มึงเล่นจบแมตช์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมึงกดออก ไม่ได้กดออกอะกดไอ้นั่นอะแล้วมึงเดี๋ยวกูเข้า YouTube เดี๋ยวกูเปิดเพลงนี้
อยากให้ท่านผู้ฟังมีความสุขครับ
ยิงอาร์ต
เอ้ย
เฮ้ย
อ้าวเหี้ยไม่เกลียน
ได้พูดคุยเฮฮาปาร์ตี้กัน
ตอนนี้กำลังโหดสไนอยู่
ดีเลยเหี้ยกูก็โหนะแต่ก่อนนะชอบ
จบเรียบร้อย โหดแล้วก็หยิก